ทานอะไรครับ วันนี้พุทธาทานนี่ผัดหมี่ ของยายติงนี่แล้วก็ไข่ พะโล้เอาใส่ปากสิลูกเอาใส่ปากให้หน่อย โอ้เอาใส่ปากเลยเร็ว เอาใส่ปากด้วยเอาใส่ปากด้วยลูก อร่อยอร่อยอม งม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  อืมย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 มอู้เก่งจังเลย เก่งจังเลย อืมอร่อยไหมอร่อยไหม อืมอร่อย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  อ้าวโอ้โหคำใหญ่ๆเลย คำใหญ่ๆเลยโอ้โห เก่งๆแล้วกินอะไรโชว์หน่อยสิครับลูก อืมอร่อยอร่อยอร่อยโอเคไหมโอเคโอเคโอเค โอเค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  อืม